ครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมช่องชาติชายพาลุยเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปหายิงปลาครับนะครับเพราะว่าถ้ามัวแต่ไปหายิงปลาเดี๋ยวจี ฝนจะตกแล้วผมจะทำนาไม่ได้เลย นาขางกันก็ไถหมดแล้วครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับเขาถ้าฝนตกมาจุดนี้ถ้ามันระเหยเขาก็หว่านแล้วครับ ของผมก็เลยมาเปเนาะ ครับยาก็ยังไหลครับ นี่ยาครับ ก็เลยถือโอกาสเอา เจ้าคูโบต้าสี่สิบห้าแรงครับ มา แปรครับเพื่อที่จะให้ยามันตายเนาะ นี่นั่นเดี๋ยวก็ได้บานนะครับเนี่ย ประมาณ ต้นเดือนหน้าหรือกลางเดือนหน้านี่นะครับ ถ้าฝนตกมาอีกทีก็ เหลือจุดนี้ผมก็หวานนี่นะครับไม่รอละ เนาะ เดี๋ยวนำมาแปรนาครับ นี่ครับ ช่องชาติชายพาลุยเนาะ ครับ หยุดจากภารกิจจริงๆครับหยุดสงกรานต์ครับ ได้ถือโอกาสมาถ่ายทำ ไถนาให้ พี่น้อง เอฟ ซี เราได้ดูชมเนาะ มาไถเนาะ แปนาครับ ครับมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งครับ ล้างหางไปเลยครับผม ไปเลยครับ ครับเราไปดูรอยไถเนาะ เราจะไถดูครับ ดูรอยไถ รอยไถดีไหมครับ รอยฝนตกวางนี่นะครับ ผมก็มัวแต่วิ่งดินเนาะเขาบอกว่า ฝนตกทางนาแก่แล้วว่ะ ผมก็นึกว่าแต่เขาขี่โป๊ด นะครับ พอ พอมาวันนี้เอ้าเลาะขางกันครับปลูกมันแล้วครับ เนาะ ดินเชิงเปียกครับ ดินกำลังสู้ครับไถง่ายอยู่ ไถง่ายอยู่ครับเนาะ โอเคครับผม ไข่นกครับ นกกระแตแต่แวด มันบินวนสามรอบสี่รอบครับผมรู้อยู่ว่ามันต้องมีไข่อยู่นี่เนี่ย แต่ผมก็ไม่ไถเนาะจงไว้เขาออกครับ ผมจะผมจะไถอ้อมๆนะ ไข่นกกระแตแต่แวด หาดูหมอนเขาว่าหมอน หมอนนกกระแตแต่แวดเนี่ยเป็นของขลังครับ
Wow.
อันนี้ไม่มีเนาะ ดูครับพี่น้องโอเค ไม่มีครับ พอผมจะไถอ้อมเนาะไถอ้อมหนี ไว้เขาฝักเขาจะได้ออกลูก ย้ายการสืบพันธุ์ต่อไป นะเราไม่ไถครับก็เราเห็นแล้วเราก็ไม่ไถถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ อันนี้คือเห็นแล้วครับ หนีครับ เดี๋ยวไถอ้อม โอเคครับผม ได้ยินเสียงไหมครับแม่มันร้องแป๊ะแต่แต่แป๊ะแต่แต่แป๊ะ แล้วผมจะไถอ้อมหนีเนาะ ครับผมพี่น้องให้ดูธรรมชาติครับ ธรรมชาติ นกกระยางเต็มเลยครับเห็นไหม รอกินแมลงครับ ธรรมชาติเนาะ รอกินแมลง เราก็หาอยู่หากินของเขาเราก็หาอยู่หาอยู่หากินของเราครับ ไม่เบียดเบียนกัน เนี่ยดูพี่น้องธรรมชาติ ธรรมชาติ เนี่ย นกกระยางทั้งนั้นเลยครับ แมลงนกเอี้ยงนกกระยาง ไปดูครับ ธรรมชาติครับผม ธรรมชาติธรรมชาติ ยางครับ เต็มเลยครับ หากินแมลง ตามรอยขีดไถครับ เย็บภาพสวยๆเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเราดู เห็นไหมครับ ธรรมชาตินะครับเนี่ยธรรมชาติจริงๆครับเนี่ย เอฟ ซี เราได้ดูเนาะ ธรรมชาติ ยางแห้งครับ ครับผม